แนะนำวิธีการใช้เครื่องกะเทาะเปลือกถั่วลิสงคั่วนะครับ เครื่องตัวนี้มีสิ่งที่ปรับได้เนี่ยเพียงจุดเดียว คือไอเกลียวสองอันนี้ครับ เดี๋ยวให้เรายกยกฝานี่ขึ้นจับไว้แบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเห็นแผงกั้นอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะมีการถ่ายให้ดู วิธีการปรับคือถ้ายกแผงกั้นขึ้น ให้เราหมุนสองอันนี้ ในทิศทางตามเข็มนาฬิกา ครับ เอาใหม่นะครับ ให้หมุนตามเข็มนาฬิกา แต่ว่าหมุนหมุนจำนวนรอบเท่าไหร่ให้เท่ากันทั้งสองข้าง เช่น ข้างนี้หมุนสิบรอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ข้างนี้ก็ต้องหมุนสิบรอบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ส่วนวิธีการตั้งของเครื่องนี้นะครับ ไอ้ตั้งแผ่นเนี่ยครับ คือในความหมายคือถ้าเรายกให้สูงแบบนี้นะครับ ลองสังเกตดูตัวนี้สูงตัวนี้ต่ำเนี่ย ถ้าเรายกให้สูงแบบนี้ความหมายคือถั่วจะอยู่ในลูกกลิ้งนาน นานกว่ามันจะหลุดทะลุแผงกั้นนี้ไปได้นะครับ นานมันก็จะกินเนื้อ แต่ถ้าเราทำให้ต่ำแบบนี้ แบบนี้นะครับ ถั่วมันจะออกไปเร็ว ทำให้เปลือกหลุดไม่หมด ดังนั้นวิธีการปรับก็คือ ให้หมุนไอ้แผงกั้นนี้ลงไปต่ำที่สุด ทั้งสองข้างนะครับ ทั้งสองข้างเลย เสร็จแล้วเราทดลองครั้งแรกหมุนหมุนไปข้างละสิบรอบ แล้วลองใส่ถั่วดู ดูว่าผลลัพธ์ที่ออกไปเป็นยังไง ถ้าผลลัพธ์ที่ออกไปมันยังไม่หมด เปลือกมันยังไม่หมด ให้เราหมุนเพิ่มไปอีก ข้างละห้ารอบ หรือกี่รอบก็ได้ครับ เป็นการทดลองดูหาจุดที่ลงตัวที่สุดที่เหมาะสมที่สุดในการทำงาน แผ่นนี้สอดเข้าแบบนี้นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ สอดเข้าไปให้สุดเลย แบบนี้นะครับ สอดไปให้สุดเลย เพื่อไม่ให้เปลือกถั่วมันหลุดลงมาข้างล่าง เป็นการบังคับให้เปลือกถั่วออกช่องนี้ ช่องนี้ให้หาถุงที่ระบายลม ไม่ใช่กระสอบพลาสติกนะครับ ถุงที่ระบายลมอย่างเช่น กระสอบตะข่าย กระสอบกระเทียม กระสอบหอมแดงครับ ที่มาระบายลมได้ เพื่อเก็บเปลือก เปลือกถั่วผิวแดงมาเนี่ยครับ มาดูวิธีการถอดกลวยชิ้นนี้เพื่อทำความสะอาดลูกกลิ้งนะครับ ให้เราถอดสกรู สกรูชุดนี้ครับ มันจะมีฝั่งละสองตัว คือมีฝั่งนี้สองกับอีกฝั่งหนึ่งสอง นี่คือ ลูกกลิ้งที่ จะใช้ขัดถั่วนะครับ วิธีวิธีการทำความสะอาดก็คือ ให้เอาพลาสติกถุงพลาสติกนะครับคลุมชุด สวิตช์ตัวนี้ มอเตอร์ทั้งสองตัวนะครับ แล้วก็เอาปืนฉีดน้ำแรงดันสูงครับฉีด ฉีดลูกกลิ้งพวกนี้ครับแต่ว่าฉีดไล่ไปทางนี้นะครับอย่าให้น้ำมันย้อนกลับเข้ามาที่มอเตอร์